ยินดีต้อนรับเข้าสู่แหล่งเรียนภาษาอังกฤษ Phurie Official ก่อนไปชมคลิป ถ้าชอบคอนเทนต์ที่พี่จอยนำเสนอ และอยากให้พี่จอยทำต่อไป สามารถส่งกำลังใจเล็กๆน้อยๆผ่านเลขที่บัญชีนี้ได้เลย หรือ support ช่องโดยการกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนช่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งกับ Phurie Official และนี่คือ English a bit rated อังกฤษติดเรท คลิปนี้เราจะมาอมกันดีกว่านะคะ อมอะไรกัน อมอะไรดี เห็นหน้าปกก็ต้องรู้เลยว่าอมแน่นอนค่ะ และนี่แหละ ก่อนจะไปรู้จักภาษาอังกฤษ ภาษาไทย เราใช้อะไรกันมั่งที่สื่อว่าอมเท่าที่เคยได้ยินแน่ๆล่ะ อมนี่แหละ หรืออมเค โมก อมนกเขา ถ้าอมให้กับข้าราชการทหารตำรวจคนในเครื่องแบบ เราก็ต้องใช้ว่าอมของหลวงใช่ไหมคะ
Wow!
ว่าแต่อยากรู้เหลือเกิน แต่ละคนน่ะใช้ภาษาติดเรทที่สื่อความหมายว่าอมคุยเนี่ยว่ากันยังไงบ้าง เม้นมาหน่อยสิคะ
<laughs> Oh no.
เวลาจะพูดว่าอมคุย suck อม อะ ยกตัวอย่างสถานการณ์นะคะ suck my อมคุยของฉัน พูดดีๆนะคะ มันสื่อความหมายได้สองแง่ แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยทีเดียว น้ำเสียง อารมณ์ สถานการณ์ต่างๆเนี่ย suck my cock อาจแปลได้ว่า อมคุนี่ และก็อาจจะแปลได้ว่า อมผมทีได้เหมือนกัน
No.
เช่นเราโมโหสักคน แล้วอยากจะด่ามัน เพราะมันทำอะไรที่มันขวางหูขวางตาเรา เราไม่เห็นด้วยกับมัน เกลียดมัน ท่าทางคำพูดหรือประโยคที่มันพูดทำให้เราเกลียดปี๊ดปาดขึ้นมา แล้วเราอยากจะสบถด่ามันเข้าไป ตอกกลับมันไป suck my cock หรือ suck my dick อมเนี่ย แต่กลับกันผู้ชายคนไหนที่กำลังซ้ำกับผู้หญิงอยู่ หรือเก้งกวางคนไหนที่กำลังแซบกับคู่ตัวเอง แล้วก็อาจจะพูดว่า suck my cock suck my dick เป็นการเชิญชวนที่สื่อความหมายว่าอมผมที
Oh my God!
ดังนั้นเลือกใช้ให้ถูกที่ถูกเวลา น้ำเสียงที่สื่อก็ต้องสื่ออารมณ์ให้ชัดเจน อย่าห้าว ตึงตังปึงปัง เมื่อเราต้องการจะยั่วเข้าไป หรือถ้าเราอยากจะด่ามัน เราก็อย่ามาทำเสียงอ่อนเสียงหวานใส่เขา แล้วก็ใส่อารมณ์เต็มที่เลย ด้วยความโมโหด้วยความโกรธไปเลยนะ แล้วผู้หญิงชัชนีอย่างเราเราล่ะ จะพูดประโยคแบบ suck suck ได้ไหม ได้ค่ะ แต่เปลี่ยนนิดนึง หนูจะพูดยั่วผู้ชายก็ได้ว่า ให้เราอมให้ไหม Do you want me to suck your Do you want me to suck your cock? ขอเราอมได้ไหม Can I suck your cock? Can I suck your cock? ให้เราอมเธอเถอะ Let me suck your cock. Let me suck your cock. อีกคำที่สื่อความหมายว่าอมเค ภาษาทะลึ่งไทยๆแบบบ้านเราเนี่ย ก็คงเป็นคำว่า เป่าปี่ เป่าเทียน เคยได้ยินกันหรือเปล่า ยุคสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ แต่เป็นคำที่แบบสื่อความหมายได้เช่นกันนะ เป่าปี่เป่าเทียนเนี่ยสื่อความหมายว่าอมเคได้เช่นกัน เหตุที่พี่จอยพูดเช่นนี้เพราะว่าเราจะสื่อความหมายหรือบางทีเราอาจจะดึงความหมายมาจากภาษาอังกฤษก็ได้ เพราะมีคำภาษาอังกฤษว่า blow job blow job แปลดิบๆ ตรงๆ ก็คือ งานเป่า blow ก็คือเป่า job ก็คืองาน blow job งานเป่า ก็ประมาณนี้ แล้วบ้านเราอาจจะแผลงหรืออาจจะแปลให้มันเทียบเคียงกับภาษาอังกฤษก็ได้ว่าเป่าปี่ เป่าเทียน เพราะปี่สื่อความหมายว่าเป็น K เทียนก็อันเดียวกัน blow job งานเป่า คือการใช้ปากเป่าเอ็นของผู้ชายนั่นเอง ก็พอจะสื่อความหมายคล้ายๆกับเป่าปี่หรือเป่าเทียนในภาษาบ้านเรานั่นแหละค่ะ เวลาใช้ในภาษาอังกฤษ blow job เป็นคำนาม เลยมี a นำหน้า a blow job งานเป่า <laughs> มีความเก๋ใน character นะ เวลาไปใช้แบบ อยากไปงานเป่าจังเลยอะอย่างเงี้ยนะ เป็นการพูดสองแง่สามง่ามให้แบบหลีกเลี่ยงการใช้คำแบบแรงๆอย่างอมอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ กลับมาที่การใช้คำว่า blow job เวลาพูดเลยต้องมีคำกริยาที่ช่วย คือ want a blow job อยากเป่าปี่ อยากเป่าเทียนอะ give a blow job เป่าปี่ให้ คือเป็นการแบบ service ให้งานเป่ากับใครสักคนหนึ่งนะ เรียกว่า give someone a blow job เก้งกวางบางชนิดอย่างเรา give a blow job ได้เลย และกริยาอีกอันหนึ่งก็คือ get a blow job get a blow job คือได้รับการเป่าปี่ก็คือโดนเป่าปี่ ฝั่งของคนที่มีปี่นะคะ <laughs> ลักษณะคือผู้ชายนั่นเอง ว่าได้รับการเป่าปี่ ประโยคตัวอย่างดีกว่า เช่น ผู้ชายพูดว่า want a blow job เป็นการถามว่าอยากเป่าปี่ปะ ผู้หญิงตอบว่า yes อยาก เป่าปี่เนี่ยให้เราหน่อย จะพูดว่าไงดี Can I get a blowjob? Can I get a blowjob? ถ้าแปลดิบๆตรงตัว ขอฉันได้รับงานเป่าได้ไหม อะไรประมาณนี้นะ อีกประโยคนึงก็คือ Can you give me a blowjob? Can you give me a blowjob? เธอจัดงานเป่าให้เราได้ไหมก็คือเธอน่ะเป่าปี่ให้เราได้ไหม ประมาณนี้ ลองเอาไปใช้กันได้นะคะ ก่อนจากกันพี่จอมีประโยคเอาไว้ต่อเอาไว้ชวนต่างชาติที่เรากำลังคุยอยู่ ให้ไปทำอะไรอะไรอะไรต่อมีอะไรกันนะ ขึ้นต้นประโยคด้วยการใช้วลีที่ว่า do you want to คุณอยากที่จะจุดๆๆไหม Do you want to go for a ride? Do you want to go for a ride? Go for a ride ตรงนี้สื่อความหมายว่า ไปขับรถเล่นกัน เราอาจจะเปลี่ยนจาก ride เป็น walk ก็ได้ Do you want to go for a walk? Do you want to go for a walk? เธออยากจะไปเดินเล่นไหมกับชวนไปเดินเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยแบบไปเดินเล่นนั่งรถเล่นใสๆเก๋ๆอีกประโยคหนึ่ง I'm throwing a party. Do you want to join? I'm throwing a party. Do you want to join? ฉันกำลังจะจัดงานปาร์ตี้ จะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์อะไรนิดหน่อย Do you want to join? อยากจะมาไหม เธออยากจะมาร่วมวงด้วยกันไหม มาร่วมงานปาร์ตี้ด้วยกันไหมDo you wanna join? หรือว่า Do you want to join? ก็ได้นะคะ อีกประโยคนึง Would you like to have a coffee with me? Would you like to have a coffee with me? คุณต้องการจะไปทานกาแฟด้วยกันไหม Would you like to เป็นประโยคที่สุภาพนะคะ เป็นลักษณะว่าสื่อว่าต้องการที่จะทำแบบนี้กันไหมนั่นเองนะ เป็นภาษาที่สุภาพขึ้นมา ชวนไปออกเดทกินกาแฟนะตามคาเฟ่ต่างๆ ใช้ประโยคนี้ได้นะครับเป็นการชวนแบบไปออกกึ่งๆออกเดทมาไหมใครแบบไปกินกาแฟด้วยกันไหมจิบน้ำชากาแฟกันนะ ต่อไป Do you want to watch Netflix in my room? Do you want to watch Netflix in my room? เธออยากที่จะมาดู Netflix มาดูหนังในห้องเราไหมโอ้อันนี้เป็นแบบประโยคที่นะ เห็นภาพโพสได้เลยว่า after Netflix หรือระหว่างที่ดู Netflix เนี่ย มันต้องเกิด something ขึ้นมาแน่นอนนะครับ มันต้องมีการโบ๊ะบะโมะมะกันเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ต้องกลัวนะคะ ประโยคนี้เอาไปใช้ดูนะคะเป็นการแบบต่อด้วยการเอาหนังมาล่อนะ มันก็เอาแบบ Netflix มาอ้างว่าแบบมาดูห้องฉันสิ เธอแบบโปรน่าจะหมดนะ หรือสมาชิกหมดแบบเดือนนี้ไม่มีแล้ว Netflix มาดูห้องฉันสิ อย่างนี้ เออนะดูหนังไปแล้วอาจจะมีการจัดหนังสดขึ้นมาก็ได้ afterward หรือว่า while watching Netflix นะคะ สุดท้ายค่ะ Do you want to come over my place? Do you want to come over my place? อันนี้ก็เป็นการชวนนะคะ ให้แบบมาห้องฉันไหม My place ตัวนี้คือเป็นที่ของฉัน อาจจะเป็นห้อง เป็นหอ เป็นบ้าน คอนโดได้หมดนะคะ รวบกันไปว่า place ก็คือสถานที่ของฉันก็คือที่ที่ฉันอาศัยอยู่ พักอยู่ประมาณนี้ Do you want to come over my place? อยากจะแวะเข้ามาไหมอันนี้คือชัดเจนตรงๆไปเลยว่าการแวะตรงนี้มันต้องมีนัยยะสำคัญอันยิ่งใหญ่นะคะ อาจจะมีกิจกรรมโยคะคู่ก็ได้นะคะนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนคงจะแซบไปด้วยกัน แล้วก็เอาไปใช้ให้ถูกต้องถูกจังหวะ และอย่าลืมกด subscribe like share ช่อง Phurie Official และปุ่มแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ